สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ฉันจะทำอะไรกันดีนะ เราจะสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรกันดี อันนี้มันก็เก่าไป ไม่เอาละ ขวดยาของลุงลังหมดเลย อ๋อ ใช่แล้ว ไอหมูตัวนี้นี่เอง <laughs> คิดได้ออกแล้ว เอาหมูเลือกเลย นายอยากได้อะไร เลือกสิ ก็ได้ ขอนี้แล้วกัน ชุบ อ้าวผมมีพลัง เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ มันคึกมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย จบเฮ้ย เฮ้ยจบ โอ้ยโอ้ย มันดูดได้ด้วย โอ้ย เฮ้ย รีบแก้ไขด่วนเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเนี่ย
เปิดประตูหน่อย ประตูหน่อย
อ๋อ อะไรวะ ไม่ต้องการเลย ช่วยหมูข้าหน่อย
ช่วยน่าจะไม่ได้นะ
หมูเจ้าเป็นไรอ่ะ ก็ไม่รู้
ข้าเหมือนมีวิธีนะ
งา อุ้ย มันตัวอะไรวะ มา ฉันขอโทษนะฉันไปแล้วบ๊ายบาย ไปเถอะ คิดออกแล้วลองดู เปิดได้ หมู ฉันเป็นเพื่อนแกได้ไหม นี่เป็นไงเรียบร้อย เอาชิปมาแล้ววายวิ่ง
เป็นหมูบุกโลกเป็นหมูบุกโลกบุกโลกบุกโลก
อึ้งเลยยง จบ ขอบคุณที่รับชมครับผม